แพ็คละสี่สิบห้าบาท สั่งไว้แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะออเดอร์
อ๋อออเดอร์ขายตามออเดอร์เลย
อ่าคนจะสั่งลูกค้าประจำ
อ๋อลูกค้าประจำแสดงว่าทำอร่อย
ชิมได้ค่ะ
อ่ะ
ลองทานไหมพี่
ยาอันนี้จะหมดแล้วใช่ไหมคะ
จ้าไม่ทำน้อยปีนี้ทำน้อย
อืมกี่กี่ร้อยโลทำน้อย
อืม ปีนี้ประมาณร้อยกว่าโลมั้งคะเพราะยังไม่ยังไม่แน่ใจเพราะใบตองน้อยทำของน้อย
อืม อ่า
ร้อยห้าสิบ
คุณพี่นี่ชื่อสมบัติใช่ไหมคะ
แฟน
อ๋อชื่อเราชื่ออะไรคะ
อันนี้สมพร
สมพร อ่า
สี่สี่สิบบาท
อ๋อเป็ดตัวสี่ร้อยแปดสิบครับ ทุกอย่างพร้อมครับมีหมดเลยครับ ถ้าเอาอะไรตัวก็คุยกันได้ครับ เรารับประกันความอร่อยนะครับไม่อร่อยเรายินดีคืนเงินนะครับ
กี่ อืม
ใช่ครับถ้านี้รับประกันเลยครับ
กี่ร้อยตัวคะเนี่ยกี่ร้อยตัวทำมากี่ร้อยตัว
อ๋อผมเสร็จแล้วรวมประมาณก็ กับสามร้อยตัวครับ
สามร้อยตัว
ประมาณนี้เป็ดตัวสี่ร้อยสี่ร้อยแปดสิบครับ มีทุกอย่างให้พร้อมไหมนะทุกอย่างให้พร้อมหมด รับประกันความอร่อยด้วยถ้าไม่อร่อยมาคืนเงินได้เลย
และ
อันนี้จริงๆครับจริง
แล้ว แล้วหมูชิ้นน่ะเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้ต้องจะเป็นช่างกิโลครับแล้วแต่ครับ
โลละ
อันนี้ตอนนี้วันนี้หมูไอหมูโลอะไรป้อมพอรู้ไหมป้อมเธอที่ไม่รู้อ่ะ
สามร้อยอ๋อค่ะ
หมูโลสามร้อยครับ ประมาณนี้ อันนี้คือหมูต้มแล้วนะ
อืม
น้ำจิ้มมีพอ
แถมน้ำจิ้มให้ฟรี
ถูกต้องครับทุกเจ๊กี่ตัว สวยทุกตัวเจ๊หรือแต่เจ๊ชอบใจตรงไหนได้เลยครับ อ้วนมีอ้วนนะครับดูคนขายนะครับ
ซื้อเยอะไหมคะลูกค้าซื้อเยอะไหมคะ
ไม่เยอะค่ะตัวเดียว
<laughs> ปีนี้กับปีที่แล้วไหวมากกว่าเท่ากันไหมหรือหรือเท่ากัน
หนูไว้เท่ากันนะคะ
อ๋อไม่ลด
ไม่ไม่ได้ลดค่ะ
อ่า
นะโอเคนะครับอ่า
ปีนี้ต้นทุนเป็นไงราคาซื้อของแพงขึ้นกว่าเดิมไหม
หนูว่าแพงขึ้นนะ
อันนี้สี่ร้อยแปดสิบครับ
เพราะปกติหนูใช้งบอยู่ประมาณสี่พันเนี่ยตอน
สี่ร้อยแปดสิบครับ
อืม
นี้ห้าพันกว่าไปละหกพันไปละ
นะ
หนูโอน
อ่าได้ครับไอ้เพราะ
อะไรคะเนี่ย
ดีค่ะ
คุณอีทนะ
ศูนย์หกสี่ครับ
อ่ะ
ตัวไหน
เป็นไงปีนี้ขายดีไหมเอ่ย ขายดีไหม
พอได้
ผลไม้ต้นทุนเป็นไงสูงขึ้นกว่าเดิมหรือเท่าเดิม
ขึ้นกว่าเดิม
ขึ้นกว่าเดิมเนาะแล้วเราขายราคายังไงคะ
ก็ต้องขายให้ตามแพง
นะคะขายตามราคาใช่ไหมคะ ขึ้นตามขึ้นลงตามลง อันนี้ร้านคุณอะไรคะเนี่ย
ร้านคุณบาสค่ะ
ร้านคุณบาท โอเคปีนี้ขายดีกว่าเดิมไหมล่ะ
เรื่อยๆอ่ะ
เรื่อยๆคึกคัก ลงผลไม้มากกว่าเดิมไหมหรือเท่าเดิม
เท่าเดิม
โอเคซื้อผลไม้เยอะไหมคะซื้อผลไม้เยอะไหมคะ ซื้อมากกว่าเดิมไหมหรือเท่าเดิมจากปีที่แล้ว
ปีนี้ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยเหมือนปีที่แล้ว
คืออะไรคะ
อ้าว
ซื้อเยอะไหมพี่ต้อย
ไม่เยอะหรอก
ไหว้ปีนี้กับปีที่แล้วไหนมากมากกว่าเดิมไหมหรือเท่าเดิมเท่าเดิม ค่ะเป็นไงต้นทุนราคา
ต้นทุนราคามันก็สูงขึ้นตามสภาพเศรษฐกิจ
ปี อืม
ตามสภาพเศรษฐกิจ มีแอปเปิ้ลลูกนั้นนั่นแดงๆมีลูกเล็กลูกข้างหลัง เหรอ
ต้มปีที่แล้วราคาเท่าไหร่คะ เท่าเดิมใช่ไหม ปีที่แล้วแพงกว่านี้เหรอปีนี้ถูกกว่าทำไมถูกกว่าล่ะ <laughs> อ๋อปีที่แล้ว ปีที่แล้วโลเท่าไหร่คะ
แบบเนี้ยน่าจะหกสิบตอนนี้ห้าสิบ
เนอะ อ๋อ อ๋อ อันนี้ขายขายราคา แบบเท่าเดิมไม่ขึ้นเลยไม่ขึ้นราคาไม่เพิ่มขึ้นจากเดิมนะหมายถึงว่าราคาปกติวันธรรมดาก็เท่านี้
เท่านี้ครับ
วันนี้ก็เท่านี้ อ๋อเป็นไงลูกค้าเยอะไหม
ลูกค้า
ซื้อ
มาเรื่อยๆพี่
ซื้อมากกว่าเดิมไหมปีนี้ลงเยอะไหมล่ะ ผลไม้ลงเยอะกว่าเดิมไหมล่ะ
ให้เท่าเดิมเลยตอนนี้
เท่าเดิมเลยเนาะ
ใช่ครับ
อืม
ยังยังไล่อยู่
ยังได้อยู่กี่ร้อยโลเนี่ยลงไว้เนี่ย
เลยครับ
อืม
เยอะ หลายร้อย
หลายร้อย หนึ่งร้อย แล้วก็เนี่ย
สามห้าสาม
สามห้าสามลูกร้อยเนาะ ค่ะเป็นไงขายดีไหมคะ
อ่า
ขนมไหว้นี่เท่าไหร่คะเนี่ย
สี่ร้อยห้าสิบ
คู่ยี่ห้าครับ
เขียนแค่นี้พอแล้ว
อ๋อ
จบอันเนี้ยเหลือน้อยแล้วออกไปดิ ส้มอ่ะ
ขายดีไหมคะ ไก่ต้ม
ขายดีค่ะ
ตัวละเท่าไหร่คะ
มีร้อยแปดสิบสองร้อยจ้า
ค่ะ อันนี้เปิดขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
เอ่อตั้งแต่ เมื่อเช้านี่เหรอตีสี่ ตีสี่ถึงเย็นเลยค่ะ
ถึงถึงกี่โมงคะ
ของพี่ร้อยสิบบาทจ้า ทุ่มหนึ่งอะค่ะ
จะเชิญชวนลูกค้ามาซื้อยังไงคะ
ไม่รู้จะเชิญตัวยังไง
<laughs> ทำไว้เยอะไหมปีนี้ ปีนี้เยอะกว่าเดิมไหม เยอะมากกว่าปีที่แล้วไหม อ๋อ กี่ร้อยโลคะ
แปดร้อยตัว
อ๋อค่ะ อันนี้ร้านคุณอะไรคะ
ร้านอ่าคุณแอมค่ะ
อืม มาซื้อได้เลยไม่ผิดหวังเนาะ ตลาดไหนคะเนี่ยนี่ตลาดไหน
ตลาดเทศบาลเมืองปราจีนค่ะ
ต้มไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ค่ะ โอเค มีทุกอย่างเลย หมูขายยังไงคะหมู
หมูโลละสามร้อยห้าสิบจ้า
อืม ค่ะ
สวัสดีค่ะ
จากพี่
กำละยี่สิบบาท
เพราะว่ามันไม่แพงคนมีเงินน้อยมากินได้
อืม ขายมันขายง่ายกว่าไหม
ขายง่ายกว่า
สะดวกเนาะ
บอกเป็นโลเขาบอกว่ามันแพง
อ๋อทั้งทำเป็นกำเนาะ เป็นเคล็ดลับเลย
ใช่ใช่ใช่
เคล็ดลับในการขาย
ใช่เราก็ไม่ได้เอาแล้วเอาเปรียบผู้บริโภค
อืมค่ะ
ตรงไปตรงมา
ค่ะ โอเค ปีนี้ขายดีกว่าเดิมไหม
ก็พอได้เพราะมันมันของมันเยอะ
ต้นทุนแพงไหมปีเนี้ย ต้นทุนแพงไหม
ต้นทุนแพงเยอะ ต้นทุนแพงแต่ทำกำไรน้อยทำกำไรไม่เยอะหรอก
ค่ะ เพราะอะไรอ่ะ
ค่าน้ำมันน้ำมันรถก็ไปเอามา
ทำไมถึงเอากำไรน้อยอ่ะ
เพราะว่าเอาเอาเยอะไม่ได้
เนาะ
ไม่มีสตังค์ซื้อ
อ๋อ มันมีตลาดนัดด้วยใช่ไหม เราก็เลยขายถูก เราต้องขายแข่งกับตลาดนัด
ใช่ตลาดมันเยอะมีแมคโครเอยมีอะไรสารพัด
อืม
เขาเขาไปเอามาเขาขายถูกกว่าเรา
ค่ะ
เราขายประจำค่าที่เสียแพงนะ
ค่ะ ขายดีไหมคะ ทำเป็นกำเหรอเนี่ย กำละยี่สิบบาท
ขายถูกไม่แพง
อืม ปีนี้ผักเป็นไง
ไม่แพงเท่าไหร่จ้ะ
ผักถูกใช่ไหม ต้นทุนต้นทุนถูกกว่าเดิม
ผลไม้แพง
คะน้าแพง ผลไม้แพงกว่า อ๋อ ผักถูกกว่า คนเลยซื้อผักเยอะกว่าเดิมไหม เพราะว่ามันมันถูกนะ อืม ไอ้กำหนึ่งกำละครึ่งโลไหมถึงไหมน่ะ
ไม่ถึงไม่ถึง
หย่อนหน่อยนะคะน้านี่โลเท่าไหร่นะคะน้า
คะน้าคะน้ากวางตุ้งโลละสาม
โอ้ยซื้อเยอะไหมครับคุณยาย
เยอะแยะเลย
โอ้แล้วถือไม่ไม่มีใครช่วยถือเลยเหรอคะเนี่ย
ไม่มีค่ะ
คุณยายอะไรคะเนี่ย
ไปได้
แล้วเราซื้อมากขึ้นกว่าเดิมหรือเท่าเดิมคะเนี่ย
มากกว่าเก่าหน่อย
ทำไมอ่ะ ทำไม
ก็มันเจอซื้อดะไปหมด
อ่ะฮะ
ซื้อดะไปหมด
อ๋อ แล้วเดินไปไกลไหมเนี่ย
เนี่ย
อ๋อค่ะ
มีรถ
อืมไหว้เท่าเดิมนะปีนี้
เท่าเดิม
ไอพริก
โลละแปด
โลละแปดสิบบาทอืม
เด็กทั่วแล้ว
ราคาเท่าเดิมหรือแพงขึ้น
ราคาเท่าเดิม
เท่าเดิมไม่แพงขึ้นเลย แล้วไม่ขึ้นเขาหรอกเหรอ
ไม่ได้ขึ้น
ไม่ได้ขึ้นราคาขายราคาปกติเลย ปีนี้ผักแพงไหม
ปีนี้ก็ ไม่ค่อยแพง
ลำยี่ห้า
หัวไชเท้าเท่าไหร่จ๊ะ
เท่าเท่ากัน
เท่ากันเลยเนาะ ขายดีไหมปีนี้ผัก
จ้าขายดีจ้า สิบห้าบาท
ยี่ห้า
สิบห้าบาท
หลุยอ่ะ
หกขีดด้วย
ผักกาดผักกาดหลุยเท่าไหร่
สามสิบบาท
กวางตุ้งอ่ะ
กวางตุ้งได้สี่สิบบาทเท่าไหร่คะ ร้อย ร้อยสามสิบแปดบาท
ปีนี้กับปีที่แล้วไหนแพงกว่ากันผัก
ร้อยยี่เอ้ยร้อยห้าสิบแปดบาทที่อันไหนนี่ร้อยยี่อันนั้นสามสิบแปดค่ะ
ปีนี้ซื้อผักเยอะไหม ซื้อเท่าเดิมหรือมากกว่าเดิมผัก
เท่าเดิมค่ะ
เท่าเดิมเป็นไงปีนี้ราคาผัก
แพงอยู่นะ ทำมายี่สิบบาทอ่ะ
ปกติไหมราคาเท่าเดิมหรือแพงกว่า
ปกติ
เหรอ ต้นทุนอ่ะต้นทุนปีนี้เป็นไง
ก็ราคาเดิมสามสิบ
แล้วกวางตุ้ง
บาทจ้ะ
กวางตุ้งเท่าไหร่อ่ะกวางตุ้ง คะน้าล่ะ ฮะ ไอเนี้ยอะไรเนี่ยต้นอะไร กุ้นไฉ่เท่าไหร่
คุณไข่โลสี่สิบบาท
สี่สิบบาท แล้วต้นตั้งไฉ่อ่ะ
นี่ร้อยหนึ่ง
ผักชีอ่ะ
ชีเท่ากัน
ผักชีต้นหอม
เท่ากัน
โลละร้อยเหมือนกัน อืม
เรื่องอะไรคะ บาท สิบบาท สิบบาทจ้าสิบบาทจ้า
มีสะระแหน่ไหมคะ หมดหมด
ขายขายดีค่ะต้น ป้าจ๋าป้าจ๋าอยู่
เนี่ยปีนี้ขายดีกว่าปีที่แล้วไหมผักอ่ะ
ก็เหมือนปีที่แล้ว
นี่ทองดีนะ
อันไหนหวาน สอง อันไหนหวานสามโลหวานดีเลย
ทำเท่าเดิมไหม
สี่ร้อยโลเยอะ
เท่าเดิม แล้วปีนี้ขายโลเท่าไหร่คะ
ไม่หวานร้อยห้าสิบไส้เค็มร้อยสี่สิบ นะคะราคาจ๋า ของแพง
ต้นทุน และน้ำเข่งโลละเท่าไหร่
หมูเข่งโลละร้อยสี่สิบ
อืม ปีนี้เป็นไงต้นทุน
ต้นทุนสูงมาก
สูงกว่าปีที่แล้วใช่ไหมคะ
เยอะเลย
แป้งเป็นไงแป้งแพงไหม
แป้งก็ขึ้น ใครต้องการเรียนแก้วตรงนี้มีนะจ๊ะ เจ้าไม่แก้วมีนะจ๊ะ
อันนี้ร้านคุณพี่อะไรนะ
พี่ไปยงหุงทอง
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ปีนี้หกหก
ปีนี้กับปีที่แล้วไหนแพงกว่ากันผักอ่ะ ปีนี้กับปีที่แล้วไหนแพงกว่ากัน
เออ ปีนี้จะ ขอไปตายละ
ปีนี้ถูกกว่าเหรอผักอ่ะอืม ขายกำแล้วเท่าไหร่คะ กำแล้วเท่าไหร่คะ ทำไมถึงทำเป็นกำอ่ะ มันสะดวกหรือว่าไง ฮะ อ๋อมันสะดวกนะมาถึงก็จับไปเลยขายดีไหมปีนี้อ่ะ ขายดีไหม
ไม่ถึงห้าแปดสิบบาท
ขายดีไหม อ่าทำไมอันนี้ขายกำแล้วเท่าไหร่อ่ะ
นู่นดูป้าดูป้า
เหรอ สาเหตุที่เป็นกำทำเพราะอะไรอ่ะ
ไม่มีเวลาทำ
เหรอ ขายเป็นกำมันขายง่ายใช่ไหม กี่พันหมื่นกว่าตัวเนาะขายดีกว่าเดิมไหม
ปีนี้หลุยเลย
ปีนี้ขายดีกว่าใช่ไหม ขายดีกว่าปีที่แล้วเหรอ
ขายดีกว่าเยอะเลยพี่
ทำไมคนหนึ่งสั่งไก่เยอะ
ไม่รู้วันปีนี้ขายดี
หรือว่าหรือว่าเอาไก่หนักไก่และน้อยหมูลงไป หรือว่าไง
ไม่รู้เนาะ
อืม
แต่ว่ามันขายดีมากกว่าปีนี้
เหรอ โลละโลละเท่าไหร่เอ่ย
ปีนี้ได้โลละร้อย
เหรอแพงกว่าปีที่แล้วเนาะ
นี่ ข้างในข้างในเดินลมแล้ว อ๋อหนูไว้ขายไก่ไหว้
ขายดีไหมคะขายดีไหม ทำกี่เท่าไหร่ตัวเอ่ย หลายกี่พันตัวปีนี้กี่พันตัว
ไม่ไม่ไม่ถึงนะ
ปีนี้กับปีที่แล้วทำอันไหนมากกว่ากัน
ปีนี้
ปีนี้ทำมากกว่าเดิม
ครับผมส่วนไหนบ้างเอ่ย
กิโลละ กิโลละเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ร้อยหนึ่งครับ
อ๋ออันนี้เขาเรียกไก่อะไรเนี่ย
ครับไก่ไข่
ไก่ไข่ ถ้าไก่เนื้อล่ะเท่าไหร่
ก็ร้อยหนึ่ง
เท่ากันเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ปีกเนี่ยร้อยหนึ่งครับ เอาปีกอย่างเดียว
อันนี้ร้านคุณอะไรคะเนี่ย
ร้านคูเอสหัวหมู
ฮะ
คูเอสหัวหมู
คู
คูเอสหัวหมู
คูเวส สามชั้นโลเท่าไหร่คะเนี่ย อันนี้หมูไหว้หมูไหว้เท่าไหร่คะ
ร้อยหกสิบกับร้อยห้าสิบครับ
อ๋ออันนี้หมูไหว้ใช่ไหมเขาเรียกหมูไหว้อ๋อ แต่สามชั้นไม่มีแล้วใช่ไหมคะ
หมดแล้วครับ
หมดแล้ว
สิบเหมือนกัน
อ๋อราคาเดียวกันเนาะ
แต่หมด
ขายปีนี้ทำเยอะไหมทำเยอะไหม ทำกี่ตัว
สิบแปดสิบแปดตัว
อืมปีที่แล้วทำกี่ตัว
ยี่สิบสาม
แต่ปีนี้ทำไมลดลงอ่ะ
เศรษฐกิจไม่ดีครับ
อืมค่ะอันนี้ร้านคุณอะไรคะ
เจี๊ยบ
เจี๊ยบ
เจี๊ยบร้านหมูนะครับ
แพงไหมหมูเป็นอ่ะ เท่าไหร่
ขึ้นอยู่ดิ
เท่าไหร่หมูหน้าฟาร์มเท่าไหร่
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบเจ็ดสิบสอง
อืม
ขอบคุณค่ะ
ปีนี้ทำกี่ตัวคะ
สอง สี่หก หก เจ็ดตัว
ทำมากกว่าเดิมหรือน้อยกว่าเดิม
น้อยน้อยน้อยครึ่งนึงเลย
เหรอ ทำไมถึงทำน้อยลงอ่ะ
คนเยอะ
คนเยอะ
คนเยอะขึ้น
มันมีหมูถูกเยอะไปยังไปแล้วดูนี่รถป้าแก้วลูกรถป้าแก้ว
ใส่รถแล้วนะ
ค่ะ
มอไซค์ข้างหลังอ่ะ
อ๋อมันมีหมู
ใส่ยำใส่ยำ
ตลาดนัดหรือว่าอะไรนะหมูข้างนอก
ใส่ตะกร้าไปแล้ว
มีตลาดนัด
มันมีหมูถูกมาตีเราจะไปขายเยอะไม่ได้
ปีที่แล้วกับปีนี้อันไหนดีกว่ากัน ปีนี้กับปีที่แล้วไหนดีกว่ากัน
ปีนี้ครับผม
อ่าเป็นไงราคา ราคาปีนี้กับปีที่แล้วเป็นไง ราคาเดียวกัน อันนี้กี่ร้อยตัวทำกี่ตัว ทำกี่ตัวคะอันนี้
ไม่รู้ค่ะต้องถามเจ้าของ
อ๋อต้นทุนต้นทุนเป็นไง ต้นทุนแพงไหมหมูหน้าฟาร์มอะแพงไหม ฮะ ต้นทุนราคาเท่าไหร่ต้นไอ้หน้าฟาร์มอ่ะ
แล้วแบบนี้อ่ะโลอะไร แล้วแบบนี้ขาย
กว่า
แล้วสามชั้นขายไงอย่างนี้ขายไงหมูไหว้อ่ะ
ร้อยสี่สิบบาทครับ
ร้อยสี่สิบบาท แล้วสามชั้นเท่าไหร่
สามชั้นร้อยเจ็ดสิบบาทครับ
อืม
ก็สันคอร้อยห้าสิบบาท
มีเนื้อแดงเท่าไหร่พี่
เนื้อแดง เนื้อแดงเท่าไหร่ครับ ร้อยสี่สิบบาทครับ
เท่ากันเนาะ อันนี้ร้านคุณอะไรคะ
โมเกะครับ
อ๋อค่ะ อยู่ตลาดไหนคะเนี่ย
อะไรนะครับ
อยู่ตลาดไหนคะ
อ่าตลาด ตลาดน้ำได้ครับ
เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิดตั้งแต่ตีสามครับผม
อืมแล้วปิดกี่โมงปิดกี่โมงปิดกี่โมง
ปิดก็แล้วแต่คนครับแล้วแต่วันเลยครับประมาณ
ปีนี้ขายดีไหม
ถามว่าขายดีไหมเหรอก็เรื่อยๆครับ
ปีนี้กับปีที่แล้วไหนดีกว่ากันอ่ะ
ตอบไม่ได้
ปีนี้ทำกี่ตัวคะ
ปีนี้ก็ประมาณ เจ็ดสิบ
ฮะ เจ็ดสิบตัว
เกือบเกือบ
เกือบเจ็ดสิบแล้วปีที่แล้วอ่ะ
เกือบสิบนะ
เกือบสิบตัว แล้วปีที่แล้วล่ะคะ
ปีที่แล้วเหรอปีแล้วเราเท่าไหร่นะ เยอะกว่า
เยอะกว่าทำไมปีนี้ถึงทำลดลงอ่ะ
เราก็ มันก็ไม่ได้ลดนะ
นะ แล้วแล้วคนซื้อเป็นไงคนซื้อตอบรับเป็นไงบ้าง คนซื้อเยอะขึ้นไหมหรือเท่าเดิมหรือน้อยลง
ก็ สำหรับผมนะ
อืม
ก็มันมาเรื่อยๆนะเราเราประมาณคนไม่ได้
อืม เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ร้านผมเปิดตั้งแต่ ตั้งแต่ตีสาม
ถึง
ถึงสิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงอันนี้ตลาดไหนคะ
ตลาดหน้าค่าย
หน้าค่ายอันนี้ร้านคุณอะไรคะ
คุณเจ๊ประคองครับ
แม่ค้าทำกี่ร้อยโลคะแม่ค้า ทำมาเรื่อยๆเลย
มีอยู่ใช่ไหม เออเดี๋ยวเราไปซื้อผักก่อนแกรู้ไอ้หมวยไม่เป็นไรเดี๋ยวมา มีอยู่ไม่ต้องกลัว
อันนี้ร้านป้าอะไรเนี่ยขายดี
เท่าไหร่ป้า เท่าไหร่อ่ะ
ร้อยสี่สิบ
อ๋อราคาเป็นไงต้นทุนแพงไหม
แพงไหม คือใบตองของเราเองครับ
อืม
ต้นทุน
เดี๋ยวปีที่แล้วขายราคานี้ไหมคะ
ราคานี้แหละครับผม
อ่าทำไว้กี่ร้อยโลคะ
สี่สิบห้าสิบโลได้มั้งครับ
อืมค่ะ แต่ใกล้จะหมดแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ครับผม
ปีนี้ขายดีกว่าปีที่แล้วไหม
ก็เรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนเดิม
มัน
ต้องขึ้นตามตลาด
ขึ้นตามตลาดเนาะ ปีนี้ลงเยอะไหมส้ม
ส้มปีนี้ถูก
มากกว่าเดิมไหมลงมากกว่าเดิมไหมหรือเท่าเดิม
ถูกถูกถูกปีนี้
ปีนี้ส้มถูกกว่าปีที่แล้วเนาะปีที่แล้วเท่าไหร่คะ
ใช่ปะ ประมาณเนี่ยครับมันไม่
อืม อันนี้ร้านคุณอะไรคะ
กบครับ
อยู่ตลาดไหนคะ
ตลาดเทศบาลเมืองครับ
เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ตีห้า
สามทุ่มกันสิบโมง
ถึงสาม
ถึงวันนี้จะเปิดถึงมืดครับสองทุ่ม
ถึง สองทุ่มนะ แล้วลูกค้ามาไม่ผิดหวังใช่ไหมถ้ามา
หวังครับ
เชิญจะเชิญชวนลูกค้ามาซื้อยังไงคะ
ครับเชิญมาเลยครับวันนี้เปิดถึงมืด
อะไร
ลูกละยี่สิบบาทครับ
มะปรางนี่โลละเท่าไหร่คะ มาเลยขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ กี่โมงลูกค้ามาซื้อได้กี่โมง
นี้มีเช้าก็ตีห้าก็เปิดแล้วครับ
ค่ะ
ตีสี่ตีห้าเปิดแล้ว
วันนี้ปิดกี่โมงคะ
วันนี้ปิดทุ่มหนึ่งครับ
เปิดตั้งแต่ตีห้าถึงทุ่มหนึ่ง
ใช่ครับ
มาแล้วไม่ผิดหวังนะคะผลไม้มีครบหมดมีทุกอย่าง
ทุกอย่าง
มีอะไรบ้างคะเนี่ย
เดียวจบเลยพี่
ที่เดียวจบเลยไม่ต้องไปซื้อที่อื่นแล้ว มังแก้วมังกรนี้เท่าไหร่คะ
ตอนนี้ขึ้นตอนนี้แปดสิบบาท
โลแปดสิบแอปเปิลเท่าไหร่คะเนี่ย
แอปเปิ้ลยี่สิบห้าสาลี่ยี่สิบห้า
องุ่นองุ่นนะคะเอ้ยไม่ใช่อะไรเนี่ย
ชมพู่
ชมพู่แปดสิบ อันนี้อะไรอ่ะองุ่น
ไฟมัส
เท่าไหร่คะ
อันนั้นสองร้อยหกสิบ
อ๋อแล้ว
จะแพงหน่อย
แล้วแดงอะเท่าไหร่คะเนี่ย
สองสามครับ
สองสาม ลำไยเท่าไหร่คะลูกหนึ่งร้อยมะพร้าวเท่าไหร่คะ สี่สิบบาท
ร้อยสี่สิบจ้ะ
ขายดีไหม
ก็ดีพอได้อยู่
ปีนี้ทำเยอะกว่าปีที่แล้วไหม
ค่ะ
ทำเยอะกว่าปีที่แล้วไหม
ทำพอๆกันนะคะ
ต้นทุนเป็นไง
ต้นทุนจะสูงขึ้น
สูงขึ้นกว่าเดิมค่ะแต่ละแล้วปีที่แล้วขายราคาเท่าไหร่
เท่านี้อ่ะ
ราคาเดิมไม่ขึ้นราคาเอ่อกี่ร้อยโลคะทำ
ยายทำคนเดียวทำไม่ถึงร้อยโลหรอก
อ๋อทำน้อยหน่อย ใกล้จะหมดแล้วสินะใช่ไหมขายดีไหม
ก็ไปเรื่อยๆขายได้เรื่อยๆค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณยายอะไรคะ
ป้าเล็กค่ะ
คุณป้าเล็กอยู่ตลาดไหนคะเนี่ย
ตลาดล่างค่ะตลาดล่างปราจีนบุรี
ค่ะ ขายโลเท่าไหร่คะ
เพราะว่าบางคนน่ะ เราเราก็คือคนจนนั่นแหละเราก็
อันนี้ทำไมถึงถึงถึงว่ามีไส้เค็มในหนมเข่งคะไส้เค็มไส้หวานเพราะอะไรคะ
เห็นใจเขา คือเราห่อไม่ทันและใบตองหายากปีนี้ใบตองสั้น
อืม
ก็เลยต้องเอามาหยอด
แล้วคนนิยมไหมอย่างเงี้ย
ก็เพิ่งจะทำได้สองปีเนี่ย ก็คือเราเอาแบบคนที่ไม่ค่อยมีสตางค์เนี่ย ก็คือก็ซื้อได้
อืม อืม
ไปไหว้ได้ ไม่ต้องถึงเป็นกิโลถ้าไหว้น้อยก็คือใช้ได้หมด
ค่ะ อันนี้เป็นแพ็คก็พอแล้วเนาะคือ two in one เลยขนมเข่งขนมเทียนในรวมกันหมดเลย
อย่าง อย่างละแพ็คก็ได้ร้อยกว่าบาทไม่ต้องซื้อเป็นกิโลถ้าไหว้น้อยคน
ค่ะ แพ็คละเท่าไหร่คะอย่างเงี้ย two in one
สี่สิบห้าบาท
เข้ากันใช่ไหมเหมือนกัน
เท่ากันหมด
โอเค
บางทีคนไม่ค่อยมีตังค์หนูก็ลดให้เขาพี่ไม่ได้ขายเต็มหรอก
อืมค่ะ
บางทีเราก็มองเห็นสามอย่างแล้วแค่ร้อยห้าสิบ ถ้ามีอย่าง ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ ขายดีไหมคะ
ได้เรื่อยๆจ้ะ
ราคาเป็นไงต้นทุนแพงไหม
แพงค่ะ
ปีที่แล้วราคาเท่าไหร่คะ
ก็ขายราคานี้แต่ต้นทุนก็ยังไม่เท่านี้น้ำตาลโลละยี่สิบน้ำตาลทรายโลละยี่สิบสองปีนี้ยี่สิบเจ็ด
อันนี้ อืม
น้ำตาลปี๊บจากโลละ น้ำตาลปี๊บจากโลละยี่สิบเอสาม โลยี่สิบแปดเป็นสาม เป็นสามสิบเจ็ด เอ๊ะสามสิบ
ทำเยอะไหมคะปีนี้ทำเยอะไหม
ไม่เยอะค่ะลดลงเพราะว่าคนช่วยไม่มี
คนช่วยไม่มี
คนช่วยพี่สาวเสียอีกคนนึงเป็นเบาหวานต้องตัดขา
อ๋อ
เจอแล้วค่อยเก็บ
แล้วหนมหนมเข่งนี่ขายยังไงคะเนี่ย
อย่างนั้น แพ็คก็สี่สิบห้าบาท
อ่ะอันนี้ร้านคุณอะไรคะ
สมบัติ
อยู่ตลาดไหนคะเนี่ย
ตลาดล่างค่ะ
มามาซื้อเป็นประจำทุกปีไหมของแม่คนเนี้ยแม่ดาเนี่ย
แต่ปกติดูแม่ค้าขายทุกวันนะ
ขายทุกวันแต่ขายขนมอื่น
ขายข้าวต้มมัดใส่ไส้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อยู่อันนี้ตลาดไหนคะเรียกตลาดอะไรคะ เดิมไหมคะ ปีที่แล้วก็ขายร้อยหนึ่งใช่ไหมขายเท่าปีที่แล้วไหมราคาเดิมใช่ไหมคะ แล้วต้นทุนแพงกว่ากันไหม แล้วราคาของถูกถูกหรือแพงกว่ากันน่ะ เท่าเดิมเนาะ ร้านคุณอะไรคะ
อ๋อ กัญญาค่ะ
ฮะ
กัญญาค่ะ อะไรที่จ้า
อันนี้อยู่ตลาดไหนนะคะ อ๋อ ชุดชุดเท่าไหร่คะ ชุดละร้อยเนาะ ขายทุกปีไหมคะ ขายดีไหมคะ ปีที่แล้วเป็นไงกับปีนี้ อันไหนขายดีกว่ากัน
ไม่ต่างกันเลยมั้ง
อันนี้จัดไปกี่ชุดคะ มันสะดวกใช่ไหมเออแต่คนนิยมใช่ไหมแบบเนี้ย มาถึงก็ยกไปเลยเนาะเป็นชุดๆเลย มันมีผลไม้กี่อย่างคะเนี่ย
ตลาดล่างครับ
ตลาดล่าง
ตลาดสดเทศบาลเมืองปราจีนครับ
อืม จะเชิญชวนให้ประชาชนมาซื้อยังไงคะ
ก็ออกมาจับจ่ายใช้สอยกันนะครับผมครับ วันนี้เป็นวันจ่าย
อืม
ซึ่งแต่สินค้าก็มีมากมายครับ มีทุกอย่างนะครับ จะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่ขนมต้มขนมเทียนครับ ราคาก็พูดง่ายๆว่าคุณภาพของเราดีแล้วราคาก็ไม่แพงเท่าที่ควรนะครับ ก็ท้องตลาดทั่วไปครับ ที่สำคัญคือของเราสดใหม่ครับ
อืม
ทั้งหมดเลยครับเป็ดสี่ร้อยแปดสิบจ้า
อืม แล้วไก่ล่ะคะ
ไก่สองร้อยห้าสิบครับ
ค่ะ แล้วอันนี้พะโล้ใช่ไหมเป็นแบบพะโล้เหรอ
ไปแบบต้มน้ำปลาสมุนไพร
อ๋อ ต้มน้ำปลาสมุนไพร
ใช่
แล้วอย่างหนึ่งคืออะไรคะ
อันนี้ต้มน้ำขาวธรรมดา
น้ำขาวกันนะกับน้ำปลานี่ราคาเท่ากันไหม
อ่าอันนี้สองร้อยสี่สิบครับจะถูกกว่าสิบบาท
อ่ะอันนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้สองร้อยห้าสิบ
อ๋อ เพิ่มไปสิบบาท
ใช่ไซส์ใหญ่ครับ อันนี้เราใช้ไซส์ใหญ่มาเลยครับ
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ด้วย
ไก่ตกมันตัวสองกิโลขึ้นครับ
อืม ขายดีไหม
ก็โอเคครับ ถามว่าดีไหมก็มันก็มันก็อ่ามันก็พอได้อยู่ครับ
แล้ว ทำเยอะไหมล่ะ
อ๋อก็เยอะอยู่เหมือนกันครับพอ
อืม ปีที่แล้วทำขนาดนี้ไหมเท่านี้ไหม
เท่ากันครับ เท่ากันทุกปีเท่ากันหมด
แล้วตอนปีนี้ขายดีกว่าปีที่แล้วไหม
อ่า ปีนี้จะดีขึ้นมาหน่อยมันสังเกตจากช่วงเช้าไง
อืม อ๋อ
ดูสังเกตได้เลยว่าถ้าปีไหนจะดีเนี่ยเช้าเช้าจะออกหมดแล้ว
อืม
แล้วตอนบ่ายเขาว่ากันดีถ้าช่วงไหนจะเงียบก็คือช่วงเช้าจะเริ่มเงียบ
อ๋อคือปีนี้คึกคัก
อ่าประมาณนั้น คึกคักคึกคักคนเยอะคนเยอะ
อันนี้คุณอะไร